สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้ก็มีตัวละครใหม่ๆออกมาเพียบเลยนะคะ ในงามบุปผาสกุณาเวอร์ชันละครค่ะ ซึ่งชื่อทั้งหลายก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ จากในเวอร์ชันนิยายต้นฉบับเยอะมากเลย 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ ยกเว้นชื่อของพระเอกแล้วก็นางเอกค่ะยังคงเป็นชื่อเดิม แต่ว่าเรื่องราวทั้งหลายแตกต่างหมดเลยนะคะ ทีนี้มีตัวละครนะคะ หลายๆตัวที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นคือลู่เกิงซุนหรือว่าเสี่ยวซุนของมูตันนั่นเองค่ะ ก็เป็นสาวนะคะคนที่ 4 ของกลุ่ม ซึ่งก็เข้ามาตอนนี้ชนะใจเซิงอี้ได้แล้ว แล้วก็ทางด้านจู้ฝูด้วยนะคะสำหรับแอดวานแล้วค่อนข้างเอ็นดูจู้ฝู <laughs> เพราะว่าจู้ฝูนี่ลุยตลอดเลยนะคะแหมมีพร้อมบวกตลอดเป็นคนหนึ่งที่มีความจริงใจมากๆเลยค่ะ ก็เอาเป็นว่าน่าจะดีเนาะเพราะว่าในภาพโปรโมทนะคะไอ้ที่เป็นโปสเตอร์ค่ะ มีรูปของจู้ฝูอยู่ด้วยนะคะ <laughs> แสดงว่าจะต้องมีบทเด่นมากๆเลยเป็นดาวรุ่งที่กำลังได้รับการสนับสนุนจากค่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าอัปเดตนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นในเนื้อเรื่องของบทละครไปแล้วบ้างนะคะ ก็ถ้าพวกเราจำได้เนี่ยคืออูเหนียงนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นฉินเซิงอี้ค่ะ ที่มูตันของพวกเราตั้งชื่อให้ใหม่ ดูเหมือนว่าจะกลับไปใช้อูเหนียงเหมือนเดิมนะคะ คือจะไปดีกับสามีเก่าที่ตุบตับตุบตับตัวเองมาเป็นเวลานานนั่นก็คือหวังชิงนั่นเองค่ะ ทีนี้พอเรามาดูในละครเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่ากลุ่มนางเอกจะต้องมีผู้หญิงแค่3คนเท่านั้น เพราะถ้าเกิดว่าทางด้านของเซิงอี้ไปคืนดีกับหวังชิงเนี่ยชีวิตอาจจะไม่รู้ว่าจะกลับมามีชีวิตรอดอีกหรือเปล่า หรือว่าถ้าเราดูหน้าตาของหวังชิงก็เป็นดาราที่หน้าตาดีอีกคนหนึ่งหรือเขาจะเป็นกลุ่มบรรดาผู้ชายที่ไม่ดีแล้วสามารถจะเปลี่ยนตัวเองกลับมาเป็นคนดีรักแล้วก็ถนอมภรรยาได้ได้ไหมอ่ะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดซ้อมมานานขนาดนี้แล้วก็นิสัยชั่วช้ามานานขนาดนี้มันน่าจะไม่น่าขุดได้แล้วเนาะมันน่าจะเป็นคำว่าสันดานน่าจะใช้ได้มากกว่าถ้าเป็นชีวิตจริงก็อย่าไปให้โอกาสเลยนะเพื่อนๆเดินหน้าค่ะเดินหน้า next นะคะ next ไปเรื่อยๆเอาล่ะกลับมาที่ละครนะคะ ด้วยความเฉียบแหลมนะคะของไหวพริบแล้วก็การมองหาโอกาสทางธุรกิจของเหอเว่ยฟังหรือว่ามู่ตันของพวกเราเนี่ยก็ทำให้นำพานะคะชีวิตของเซิงอี้แล้วก็จู้ฝูเพื่อนรักที่อยู่ในกลุ่มนั้นให้เจริญเติบโตก้าวหน้ามาด้วยดีด้วยดีเรื่อยๆเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของ ชีวิตของเซิงอี้นะคะ ถ้าพูดถึงว่าอยู่กับนางเอกของพวกเราเนี่ยขึ้นมาสูงในระดับที่ตัวนางเองก็ไม่เคยจะแบบคิดเลยว่าสามารถจะมายืนอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ได้นะคะ แต่พอตัวละครนะคะ ลู่เกิงซุนนั้นปรากฏตัวขึ้นมากลับกลายเป็นว่านะคะเซิงอี้ผู้ซึ่งน่าจะมีแบบอะไรจิตใจที่เมตตาปราณีเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ชอบทางด้านของเสี่ยวซุนเป็นอย่างมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าเจอหน้าทีไรก็จะแบบเชอะเชอะอึอึฮึดฮึดฮัดฮัดทันทีเลยค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ มู่ตันของพวกเราก็ยังยืนการที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะ เสี่ยวซุนให้ความเขาเรียกว่ายังไงดีคือให้ เชื่อใจให้ความเชื่อใจนั่นเองค่ะ ในอีกด้านหนึ่งนะคะเซิงอี้นั้นก็เริ่มช่วยนางเอกของพวกเราได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการทำบัญชีนะคะ แล้วก็การดูแลงานในร้านค้านะคะฮั่วมั่นจู่นั่นเองค่ะ ก็เซิงอี้ก็ช่วยนางเอกของพวกเราได้อย่างดีเช่นเดียวกัน แล้วก็ที่ผ่านๆมาก็คือกับอกกับใจได้ดีเนาะเหมือนเป็นคนที่หูเบาเหมือนกันสำหรับเซิงอี้เพราะในตอนแรกถ้าเพื่อนๆจำได้อะคือนางก็จะไม่ช่วยนางเอกเนาะในตอนที่นางเอกถูกเจ้าหวังชิงอดีตสามีนั้นจับอยู่ค่ะอดีตสามีของเซิงอี้จับตัวเอาไว้ที่โรงเตี๊ยมที่บ้านนั่นนะคะทีนี้ต่อมาพอนางเอกเราแบบพูดเกลี้ยกล่อมแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของนางเอกแล้วเนี่ยเซิงอี้ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งก็เปลี่ยนใจได้เร็วมากเลยนะคะก็กลายเป็นว่าช่วยนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะทีนี้นะคะตอนนี้ดูเหมือนว่าตั้งแต่ตอนที่18นะเพื่อนๆ18ก็คือเคลียร์ความคับข้องใจไปได้แล้วสำหรับเซิงอี้ที่มาขอโทษนะคะลู่เกิงซุนนั่นเองแต่ว่าในตอนนั้นนางเอาเหมือนกับเครื่องหอมมาให้อันหนึ่งมันเป็นน้ำหอมบอกว่าน่าจะเหมาะกับเจ้านะกลิ่นอ่อนๆแล้วก็มีความสง่างามในกลิ่นนี้สำหรับผู้ที่ใช้นะคะแต่ทีนี้ลู่เกิงซุนนะคะนางไม่ได้ใช้พวกเครื่องหอมเหล่านี้นะคะนางก็เลยบอกไปตามความจริงว่าอย่าเอามาให้นางเลยมันไม่เกิดประโยชน์หรอกอะไรประมาณนี้ซึ่งการปฏิเสธแบบนี้มันก็ทำให้เซิงอี้คิดมากนั่นเองนะคะ ส่วนอาชีพอีกอาชีพหนึ่งซึ่งลู่เกิงซุนนั้นอยากทำมากๆเลยนั่นก็คือนางอ่ะไม่อยากทำการค้าเนาะแต่นางอยากเป็นแพทย์หญิงที่เก่งๆนั่นเองค่ะในสมัยโบราณเนี่ยไอ้วิชาแพทย์เนี่ยนะคะไอ้คนที่ทำงานทางด้านนี้ก็ยังไม่ถือว่ามีความสูงส่งใดๆนะก็ยังเป็นอาชีพที่คนเขามองว่าแบบอยู่แบบเหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปนะ ก็แล้วเป็นผู้หญิงอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นลู่เกิงซุนก็เลยไม่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งครอบครัวแล้วก็โดนพ่อด่าอีกต่างหากค่ะแต่ว่าด้วยความที่นางเป็นคนจิตใจดีเนาะการเป็นหมอก็เป็นอะไรที่เหมาะกับนางมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นการทำความดีนะคะจิตอาสาของลู่เกิงซุนนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะอย่างเช่นในตอนที่นางเสนอตัวนะคะดูแลรักษาการบาดเจ็บที่มือให้กับนางเอกของพวกเราทุกอย่างเลยนะคะตัวของเสี่ยวซุนเองก็ยินดีที่จะ ที่จะแบบเขาเรียกอะไรอะที่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่เลยถึงแม้ว่าอยู่ภายใต้การมองด้วยสายตาที่ไม่ดีจากเซิงอี้แล้วก็จู้ฝูด้วยคือหมั่นไส้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่ามันมีเหตุนะไม่ใช่ว่าเซิงอี้นั้นจะแบบมารังแครังคัดอะไรโดยที่ไม่มีสาเหตุก็คือท่านพ่อของพ่อลู่อะค่ะพ่อลู่ของลู่เกิงสุนนี่ลู่เกิงชุนเนี่ยดูถูกมู่ตันมาก่อนนั่นเองก็เลยทำให้ทั้งกลุ่มไม่ชอบนะคะมีอคตินั่นเองค่ะแต่ว่ามู่ตันเป็นคนให้โอกาสคนนะคะแล้วก็ลู่เกิงซุนเองก็ไม่ใช่ตัวของลู่ว่านหลงซะหน่อยลู่ว่านหลงคือชื่อพ่อของลู่เกิงซุนในละครนะคะแล้วก็เหตุการณ์ต่อมานะคะก็เปิดโอกาสให้ตัวละครตัวนี้มี airtime มากยิ่งขึ้นเมื่อน้องชายต่างมารดาของพระเอกเจียงซางหยางนั้นป่วยเป็นโรคแบบหารักษาได้ยากมากๆนะคะโรคกระดูกอะไรสักอย่างหนึ่งกระดูกผีโรคอะไร <laughs> นั่นแหละก็ทำให้นะคะคนที่สามารถจะรักษาโรคนี้ได้ก็จะต้องเป็น ท่านหมอระดับปรมาจารย์นะคะหรือไม่ก็อยู่ในสำนักแพทย์หลวงอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งทำให้มีโอกาสที่ลู่เกิงซุนนั้นได้เจอด้วยนะคะเพราะว่านางเอกของเรานั้นก็ไปพูดเปยๆนะคะให้กับเจียงซางหยางนั้นต้องช่วยนะช่วยลูกอะค่ะช่วยน้องชายนะคะซึ่งเป็นลูกต่างมารดาของอนุอีกคนหนึ่งละกันซึ่งเป็นเมียพ่อคนใหม่หลังจากที่แม่ของพระเอกเสียชีวิตไปนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะก็เป็นตัวเชื่อมนะคะของนางเอกได้ดีเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นลูกสาวของลู่ว่านรงก็ทำให้ในที่สุดเนี่ยนางเอกของเราได้มีโอกาสได้เผชิญหน้าได้เจอตัวเป็นๆอีกครั้งหนึ่งกับลู่ว่านรงหลังจากที่ไปเจอเมื่อครั้งที่แล้วเพื่อจะขอสมัครเข้าในเป็นสมาชิกของสมาคมนะคะธุรกิจร้านค้าดอกไม้แต่ว่าก็โอ้ทะเลาะกันออกมาเนาะพูดจาดูถูกกลุ่มของนางเอกของพวกเรานะคะแต่ทีนี้พอมาคราวนี้ได้มาเจอกันอะไรประมาณเนี้ยด้วยอคติที่มีอยู่ในใจของลู่ว่านหลงคือเขาก็ไม่ชอบที่จะแบบให้ผู้หญิงมาทำธุรกิจร้านดอกไม้มันไม่เคยมีมาก่อนไงเพราะฉะนั้นแต่ก่อนเลยไม่ได้รับนางแต่ตอนนี้เขา offer ด้วยนะเขาเสนอบอกว่าเข้ามาสิเข้ามาสิแต่ว่านางเอกของเรานั้นอยู่ตัวได้แล้วในตอนนี้นะคะแล้วก็เห็นว่ากฎเกณฑ์มากมายเหลือเกินสำหรับสมาคมไอ้ธุรกิจร้านค้าดอกไม้เพราะฉะนั้นนางไม่เอาดีกว่านะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะพ่อของพ่อลู่เนี่ยก็ยังคงมีความยุติธรรมอยู่ในส่วนของถ้าคนของเขามาทำผิดเนี่ยก็คือเอาไข่แมลงใส่มาในปุ๋ยที่จะต้องเอามาดูแลต้นไม้ของมูตันแล้วทำให้เกิดความเสียหายกับไอ้ต้นไม้ดอกไม้นะคะเขาก็ลงโทษไปแล้วคือไอ้เจ้าเฉาอี้อิงนั่นเองค่ะก็ทำเล่ห์กลถึง2ครั้งด้วยกันเนาะออกกลอุบาย2ครั้งแต่ก็โดนมูตันของพวกเราโต้กลับหมดทั้ง2ครั้งเลยนะคะทีนี้ในตอนนี้ไอ้คนนี้ค่ะเฉาอี้อิงเนี่ยมันถูกไล่ออกไปจากสมาคมไอ้ร้านค้า ดอกไม้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากล้องแพนหน้ามันอะเพื่อนๆให้แบบมันมีความแค้นหน้าบึ้งตึงสุดๆเลยนะคะ ดวงตามีความแค้นสุดๆ เพราะฉะนั้นคาดได้ว่าก็น่าจะแค้นมู่ตันของพวกเรา ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นร้ายๆกับทางด้านของมู่ตันหรือไม่ก็สิ่งที่อยู่รอบๆตัวมู่ตันอีกหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆคือเพ่งเล็งไปที่กิจการหัวมันจู่แน่ๆเลยละค่ะทีนี้มันมีอยู่ฉากหนึ่งนะคะ ซึ่งเราสามารถวิเคราะห์นิสัยของเชิงอี้ได้เช่นเดียวกันนะคะเซิงอี้ดูไปแล้วก็ไม่ใช่คนที่จะนิสัยดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่กับหวังชิงสามีที่มีนิสัยเห็นแก่ตัวมานานหรือเปล่านะคะ มันเป็นฉากเดียวกันตอนที่ เซิงอี้นั้นได้เห็นจู้ฝูเนี่ยมาเคลียร์ใจกันกับทางด้านของลู่เสี่ยวชุนเนี่ยแหละค่ะ แล้วลู่เสี่ยวชุนก็แบบโอเคทุกอย่างเลยนะคะ แล้วทีนี้ต่อมาเนี่ยเชิงอี้นั้นหลังจากที่เอาไอ้นั่นมาให้อ่ะไอ้ผงหอมเครื่องหอมที่นางเลือกมาให้แล้วโดนปฏิเสธนะคะ จริงๆแล้วประโยคของการสนทนามันยังไม่หมดค่ะ มันมีประโยคในรายละเอียดก็คือว่าทางด้านเชิงอี้นั้นถามว่านี่แล้วทำไมเจ้าอ่ะถึงปฏิเสธความแบบความหวังดีความเมตตาของคนอื่นล่ะ ก็คือข้าอุตส่าห์เอาแป้งผงหอมมาให้ทำไมเจ้าไม่ใช้อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้เสี่ยวซุนของพวกเราก็มองหน้าเซิงอี้ประมาณว่าเอ๊ะทำไมล่ะก็คือตัวของนางเองนะคะ นางพูดอย่างตรงไปตรงมาเรียบร้อยแล้วว่านางอ่ะไม่ได้ใช้พวกแป้งหอมผงหอมอะไรนี่หรอกนะ ไม่ได้ใช้กับร่างกายเลย เพราะว่าจะต้องไปตรวจคนไข้ไง แต่ณจุดนี้ก็ทำให้เซิงอี้นั้นโกรธอีกนะคะ นิสัยยังไงเอ่ย เซิงลี่เองนะคะ ก็เท่าที่ผ่านมาก็คือยังคงใส่ร้าย เสี่ยวชุนเนี่ยหลายครั้งเลย แล้วก็สร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายลู่หวันหลงด้วยซ้ำไปโดยที่ไม่มีหลักฐานเลยนะคะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นนิสัยส่วนหนึ่ง ซึ่งพวกเราก็ดูแล้วก็เอ๊ะเอ๊ะทั้งๆที่ก็ดูแล้วว่าน่าจะเป็นผู้หญิงแบบบอบบางมีน้ำใจแต่ทำไมดูเหมือนดีกับนางเอกของพวกเรานะ แต่ว่าทำไมดูทรงแล้วไม่น่า จะมีชีวิตที่ดีได้ยังไงไม่รู้นะคะทำให้เรารู้สึกว่านะอย่างหวานเนี่ยรู้สึกว่าคนอย่างเซิงอี้เนี่ยก็มีความเห็นแก่ตัวเกินไปด้วยซ้ำนะคะ แล้วอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ด้วยหรือเปล่าทำให้หวังชิงผู้ที่เป็นอดีตสามีของเซิงอี้แล้วก็มั่นใจว่าเขารู้จักเซิงอี้เป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้นเขาเลยรู้วิธีที่แบบจะทำยังไงให้เซิงอี้นั้นกลับมาอยู่กับเขาแล้วก็มาปฏิบัติเขาเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ที่แน่ๆก็คือหวังชิงมันต้องมาแสดงความรักความเอาใจใส่ก่อนแล้วค่ะ ตอนนี้มันกลับมาแล้วมันก็บอกว่ามันไม่ดื่มเหล้าแล้วนะ แล้วมันก็ไม่เล่นการพนันอีกต่อไปแล้ว คือประมาณว่าเขาเลิกนิสัยที่ไม่ดีของเขาหมดแล้วนั่นเองค่ะ แล้วก็จะขอรักเจ้าเพียงแค่คนเดียว ก็บอกเซิงอี้ไป แล้วก็ขอร้องให้เซิงอี้นั้นกลับไปอยู่กับเขานะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็บอกได้เลยว่าโอ้ยตอนแรก เกิดอะไรขึ้นแล้วก็คิดว่านางควรจะเชื่อฟังนางเอกเนาะแต่ว่าดูทรงแล้วก็คือไม่เชื่อแน่นอนนะคะ เหมือนกับว่าเจ็บไม่จำอ่ะจะกลับไปเป็นถึกๆอีกนะคะ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อสัตว์อะไรขึ้นมาเดี๋ยว animal อันนั้นจะแบบน้อยใจไปอีกเนาะเดี๋ยวสัตว์นั้นจะไม่ดีนะคะ เอาเป็นว่าถึกเองถึกด้วยตัวเองแล้วกันเฉิงอี้นะคะเพราะฉะนั้นหวานว่านะตัวละครเซิงอี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ให้ประสบการณ์นะคะกับนางเอกของพวกเราอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเจ็บๆแสบๆเหมือนกันแหละเพราะว่านางเอกนั้นสามารถจะช่วยเซิงอี้ได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะแล้วก็เซิงอี้ก็ไม่น่าจะเชื่อฟังนางเอกไปได้ตลอดนั่นเองค่ะแต่สำหรับตัวละครนะคะลู่เกิงซุนกับทางจูฝูนะหวานว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจแข็งแกร่งค่ะแล้วก็ทั้งคู่รู้ว่าตนเองนั้นกำลังแสวงหาอะไรอยู่ในชีวิตของนางนะคะไม่ค่อยแบบมีความเคว้งคว้างเหมือนเซิงอี้นะเพราะฉะนั้นเซิงอี้น่าจะหลุดออกไปจากกลุ่มผู้หญิงแกร่งแล้วก็เหลือแค่3คนเหมือนเดิมนั่นก็คือมูตันของพวกเราแล้วก็มีจูฝูแล้วก็สมาชิกใหม่ก็คือลู่เกิงซุนนั่นเองนะคะแล้วถ้าเราคิดในมุมของตรรกะเนาะนางเอกของพวกเราคือผู้ที่ช่วยชีวิตของเซิงอี้หรือว่าอูเหนียงออกมาจากชีวิตที่มันโคตรจะน่าสังเวชจากไอ้สามีหวังชิงนั่นก็เกือบแบบจะฆ่าทั้งมู่ตันแล้วก็เกือบทั้งจะฆ่าทั้งเซิงอี้ตายไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่จากมุมมองนี้นะคะการที่เซิงอี้นั้นกลับไปคืนดีกับไอ้เจ้าหวังชิงเนี่ยถือเป็นการทรยศนะคะต่อมู่ตันของพวกเราอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะการมีนะคะคนในลักษณะของเซิงอี้เนี่ยอยู่ใกล้ตัวถือว่าเป็นอันตรายที่แอบแฝงอยู่ที่ใหญ่มากเลย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็หวังว่าน่าจะมีการพัฒนาบทละครอะไรที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะเหมือนกับแบบปล่อยหมาป่าซึ่งทำตัวเหมือนสุนัขชิสุไว้ก่อนอยู่ใกล้ๆเราอะไรแบบนี้ค่ะก็เอาเป็นว่านะคะนางเอกของพวกเราก็คงจะไม่อาจเปลี่ยนใจเซิงอี้ได้เซิงอี้คงจะไม่เชื่อนางค่ะแต่ว่าคนที่มองเซิงอี้ออกนะคะก็น่าจะเป็นลู่นะคะลู่เกิงซุนเนี่ยแหละนะคะเสี่ยวซุนนี่เองค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะคิดเห็นเป็นประการใดคิดเหมือนหวานไหมเอ่ย <laughs> หรือว่าดูละครแล้วผ่านเลยไปก็ได้นะดูแล้วผ่านเลยไปก็สบายใจดีนะคะแต่พอเราดูแล้วมันเอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ยเราก็คิดต่อไปได้นะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ